ชื่ออะไรนะดาบเลเซอร์
Beam Sword
Player Kairov is playing .a .a กูน่าจะยืนบนนี้ได้แล้วป่ะกูใช้ Obsidian จากเขาป่ะวะ ยืนได้ป่ะวะปึ๊บโอ้โหยืนไม่ได้
มันต้องใช้รองเท้าดิ
ใส่นี่กูเอา
ไม่ต้องผมยืนได้เลยไม่ได้ใช้รองเท้า
ชึบ ได้เหมือนกันสบายแล้ว
เออโหใครบอกต้องใช้รองเท้าวะ
ใช้
ไม่ต้องใช้ไอ้ Obsidian จากเขาได้เหมือนกัน เนี่ยพวกมาทุบของเผื่อจะได้แร่อะไรบ้าง ยังใช้ไนเอทอยู่เลยเนี่ย จะเข้าออฟฟิศเลยไหมเรียกเลยป่ะ
นี่ก็ยังใช้ได้ครับ
เรียกเลยดิ
แล้วเรียกต้องเรียกตรงไหนทางไหนทางไหนทางนี้ป่ะ
อ้าวเฮ้ย ไอ ไอ ไอธนูนรก
เอาแล้ว
มาแล้ว
ใครเรียกทางนี้อ่ะ
เอาดีทำไมอ่ะ ก็มาทางนี้ถูกแล้ว
มันได้หมดแหละทางซ้ายขวา
เฮ้ย ดูของเอามันได้อะไรก็เอาของสายนั้นไปนะ
ถ้าอะไรเล้งผมขอเล้ง
เล้งก็เอาไปเถอะแต่ถ้ามันไม่เล้งก็ไม่มันของกูขอนั่นหรอก
มันจะมีของเล่นอะไรวะไม่มีวะมีเหรอ
เกิน
ของเอ้ย Clockwork Assault Rifle
อีกแล้ว
หน่านี่
อีเบอร์
เอามาใช้ดิไกด์เอามาดิ
ไม่เชื่อ ให้ดูนี่
อีเบอร์
เอามาดิ ไม่ใช้
โอ้โหอยากจะร้องไห้
มีอีกปะ
มีอีกตัวหนึ่งแต่รอนั่นเกิดก่อนดิ
โยนเลยโยนเลยต้องรอดิ
เฮ้ย ถ้าโยนเลยนี่ไม่มีแล้ว ระหว่างรอเราก็ล่าเฟรม
ปั๊ม red feather fire feather
ต้องเจอเลเดวิลผีแดงแมนอยู่
ก็น่าจะหาเอา
เลยเอาไฟ
ผีแดงผีแดงผีแดง
โอ้ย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 ไอ ตอนนรกมา
พ่นไฟกันในโลกมันไม่เข้ากันต้องใช้น้ำแข็งฟิง
แต่มันมีไฟมันไฟเย็น
นี่กูแม่งมีสามสีสีม่วงสีแล้วก็มีสีฟ้าสี
เอ้ ยแล้ว water candle ใครไว้ไหนอะ
หรือจะ water candle เฮ้ยถ้าเอา
ออกมา
water candle มาวางไว้ใน Nether ไอ้นรก ก็ดีนะ
ไม่ใช่ไง
ไอ้ลงแดงน้ำแข็งมันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะ
วางดิ
แป๊บดิ
สี่เหลี่ยมข้างหมู
เอ้ยได้ด้วย
เมื่อกี้บอกบุ๊กถามไป
เอาเหรอ
เออ
ก็ตอบว่าอะไร
หางหมู
ตอบขนมเปียกปูน
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
เหมือนว่า
ต้องนะครับ
เปียกปูน
ปิดแม่งไม่รู้เรื่องแน่นอน
ใครแม่งปิดหลุมมา
ปิดนี่แหละ
ปิง
เฮ้ยอยู่ในนี้ปลอดภัยเฮ้ยปีนอย่า
นี่ไง Red Devil เนี่ย
ให้มันออกไปข้างได้หน่อยไง
ไกด์มาแล้ว
มาแล้ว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 
เคยเดี๋ยวกูเรียกก่อนหา
ลุคสกายวอล์กเกอร์
เฮ้ยกูติดอ้าว
ติดอ่างอะ
ไม่แม่งติดอยู่ใน
ลุ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คสกายวอล์กเกอร์
บล็อก
บล็อก
ตรงนี้แหละเรียก
วางฝั่งไหน
หันหน้าไปทางนู้น
โยนเลย
โอ้
โอเคจบแล้วชนะแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่น่ายากใช้นี่ชนะ <laughs> ธนูโง่
ฉี่ใส่ เป็นไงพลังแห่งการฉี่
อะไรอ่ะ
แรงเกอร์เอ็มเอ็ม
ใช่เหรอ
ใช่
เซ็งเลย
ได้เร็ว
ของกูอยากจะได้อยู่
อยู่ดีปืนก็โจมตีแรงขึ้น
ไม่แล้วของกูล่ะ
ใครเอา Clockwork Rifle บ้างครับ
แล้วใครเอา Titan Glove มาให้กูอีกอันหนึ่งเนี่ยเฮ้ย
แล้วก็ Legendary ดุกดุย Legendary
ฮะ PNW Hammer Legendary เลยเฮ้ยกูยังไม่มีค้อนทองเลย
เออ
ใช้ Flesh Grinder อยู่
เอาเลยป่ะสงสาร
กูไม่เอานะเอามาไหมเอาไปขายได้อะไร
เคมีรางรถไฟไหม ขอหน่อย
ตอนนี้ขาด
อยู่ข้างบนบ้าน
เอาจริงนะตอนเนี้ยสามารถขาดอีกช่องหนึ่งอะ
เอามาให้หน่อยดิ
ขาด accessory ช่องหนึ่งอะ
ไปหยิบเลยอยู่เชสอยู่ข้างบนอะเต็มไปหมดเลยแต่ขี้เกียจหยิบไงมันอยู่นั่น
คือตอนนี้ไม่รู้จะใส่อะไรช่องหนึ่ง accessory อะ
มันน่าจะมีไกด์ voodoo doll ขายนะ น่าจะมีอ่ะถ้า
กูมีอีกสองอัน
กูเจอแล้วนี่ไง voodoo doll เจอแล้วแต่มันอยู่ข้างนอกอะกูตบทีมันตกลาวาแน่เลย
ไหนวะเนี่ย
มาละ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไกด์มาแล้วไกด์มาแล้วไกด์มาแล้ว
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตกไปตกลาวาชัวร์เลยเฮ้ยลงมาเร็วลงมาเร็วดิเฮ้ยมันจะตัวมันจะตายแล้วนะ มันตายแล้วกูได้ voodoo doll อันหนึ่งแล้ว
ลองลงครับดูตัวเลขครับ
กูไม่มีปีก
จะตายอยู่แล้วเหลือ12อ่ะเลือดโคตรโฉด
กูก็ไม่มี
อุ้ยเหรียญทองกูตกลาวา
ตายแล้ว ตกลาวา
ทองไหนวะเค
อ้าวเฮ้ย อะไรไม่ยิงมาวะ
ตกเหรียญทองมันตกลาวาไปแล้ว เก็บเลือดจาก jellyfish ก่อนนะมึง
ทองไหน
เลือดเกือบเต็ม
ทองไหนวะเนี่ย
หลุมไหนวะหลุมนี้ดิ เออ
โอ้โห
ไงปิ้งของเต็มตัว
กูนี่โยนทิ้งเลย
กูตัวซีให้นะให้นี่มันเรียงใหม่ได้โคตรเจ๋งเลยแม่งเรียงหน้าจอให้ใหม่สะเรียงแบบ
ไม่เรียงไม่เรียง
เป็นเฉพาะบางคน
กูเรียงอ่ะกูเรียง
มันขึ้นกับการตั้ง
กูกดซีปุ๊บแม่งเรียงหน้าจอให้ใหม่แบบโอ้ยเยี่ยมเลยทุกอย่างดูเป็นระเบียบขึ้นมาทันที
เรา มีปุ่มลัดใช่ไหม
กูกดปุ๊บแม่งเรียงหน้าเรียงของในนั่นให้อ่ะแล้วมันก็ดูแบบ โอ้โหดีนะ
เอออยู่ดีได้สองโกฟอยเออตัวอะไรไม่ชนอีกวะ
ลงมาข้างล่าง อ๋อมึงนี่ปีกใช่ป่ะปิ๊ง
เออตัวอะไรไม่ชนไม่รู้อะ
เพราะฉะนั้นเน้นให้กดอาวุธระหว่างลงมานะแบบกดรัวๆเลยอะ มึงสายอะไรสาย summon เนาะไม่น่าจะได้ด้วย
กด flamethrower ลงมาแบบ
มึงควรจะหา rainbow rod แบบค้างไว้อะที่ แช่ค้างไว้อะข้างหน้า ฮะ กูไปกินข้าวกูกินขนมก่อนนะโดนสั่งให้กิน
โอเคโอเคไป jungle กัน
ล่าปีกเออไปเอ้ยไกลไปหาปีกกันนั่นเลยเหรอ
ทำซับ เออปีกผีเสื้อ
ไป
ฟุ้งฟิ
เดี๋ยวกูลง
ไปไป
งกุ้งกิ้งอยากกับบอยแบนด์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Nether เองลง นี้
นี่ก่อนดิ หาของก่อน
เอาที่ขุดที่ขุดที่ขุดมีที่ขุดดีๆหน่อยมะ
ที่ขุดดีๆเหรอ
ที่ขุดคนละไฟได้แล้วประมาณนี้
อยู่ที่กู
ไม่มี
เอามาก่อนบอม
แต่กูลงข้างล่างแล้ว
หยุด stop ก่อนดิจะได้ลงไปหา
stop อะไรล่ะ
มือขยับ ก็เกาะกำแพงไว้ไง
เออโอ้
ขี้เกียจอ่ะ
แค่กดอียังขี้เกียจเลย
จะถึงอยู่แล้วเนี่ย จะถึงอยู่แล้วเนี่ย
แล้วสไตลิชอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
เอามาเร็วบอม
อยู่นี่เป้ง
ไหน
พื้นอ่ะ เป้งเอาหมดมาดิไม่มี
นี่นี่ โยมละ
หมดแล้ววะ
โอ้หน้าจอโคตรสั่นเลยอะ
ก็อันนั้นเป็นวิธีไม่ AFK แล้วมันจะไม่เกิดเท่าไหร่ไง นั่นคือวิธีแก้ง่ายๆ ที่ครูใช้บ่อย
ดอกของเวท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 ดอกมาเออ
เฮ้ย Unholy Trident
ไม่ drop ไม่ drop อะไรเลย
เจอ Red Devil เหรอ
อืม
โอ้โหขยะเต็มตัว อะวูดูดอ มาไงไปไงน้อง เอ๊ะถ้ากดชิปมันจะลากเข้าลงถังขยะวะถ้าจำไม่ผิด
ใช่มาไวไป
อืม
เออ
ไว
ง่ายขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มันเลยดอกไม้ไฟเฮ้ย <gasps> มาแล้ว
มันขายอะไรวะ สตีบังเกอร์โอ้โห
เฮ้ยเจอที่เรียกเพนเทล่า
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปหา
เรียกได้แล้วเหรอ
อยู่ใกล้ๆเลย
เดี๋ยวไปหาเลย
เดี๋ยวผม protect
เนี่
โอเค
ก่อน
ยกำลังจะไป
โอเค
รอด้วยรอด้วย
protect ก่อน
กูขอฆ่าวอลเฟสด้วยมือตัวเองก่อน
เดี๋ยวผมขอคุณข้างๆก่อนแล้วกัน
ขึ้นมาเหอะปิง
ผมว่านี้น่าจะได้แค่ได้ค่าเพนเทล่าได้ละ
ฆ่าเพนเทล่าเสร็จไปฆ่าโกเลมต่อกัน
เออแล้วรู้หรือเปล่ารังโกเลมอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนแรงร้อนแรง
รู้ยังรังโกเลมอยู่ไหน เพื่อความไม่ประมาทเราต้องทำรูกว้างๆ
ไม่รู้
แล้วก็เจอคอร์ไฟออระหว่างขุด
ลืมซื้อลูกกระสุนนะกลับแล้ว
เออลืมเหมือนกัน ช่างมัน
เอ้า
เปลืองลูกสนได้โลเลย
เออ ล่วงสักที
เมื่อกี้เสียงพวกมึงยิงกันในเกมใช่ไหม
อะไร
ฮะ
เมื่อกี้
ฮะ
ในเกมพวกมึงยิงกันใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ยิงอะไร
อืม
ยิงปืนอ่ะ
เออ
ไม่
แล้วไง
เออกูนึกว่าเสียงใน Warframe เล่นเล่นอยู่ปัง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 เฮ้ยใครยิงกูวะ
อืม
ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันแว่วๆมา
ไม่น่าใช่นะไม่น่าได้ยินนะ
อืม
ไม่น่าจะใช่นะ
เออช่างเถอะ
เพราะใน Warframe นั่นแหละ เฮ้ยทำไมอยู่ดีจะตายแล้ว แมลงปีกแข็ง
เออ ไรเฟิล
อีกแล้วเหรอ
เป็นของที่ drop ง่ายใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่
คืนนี่มา drop อ่ะ
ได้ค้อนสองอันละ
โอ้โห ว่าอะไรอยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ไกล
อ่ะ
เอาไม้ไปด้วยบอม
ไรเฟิลมันยิงเบากว่าไอ้นั่นอีกอะเบากว่าก๊อตอะ
เดี๋ยวผมพับลูกศูนย์เพิ่มก่อน
ไอ้ปุ่มเรียงของมันตั้งไว้เบอร์อะไรวะ
เอ้ยมีไอชอปะไอชอ
มีอันเดียวอ่ะ
เอามาอันเดียวเอามา ปิ๊งมีไอชอปะ
จะใช้อ่ะ
ปิ๊งมีไอชอปะ
ฮะ
ไอชอ
ไอฮา หน้าตา
ไอที่ครับปัสสาวะ
ไอชอ เดี๋ยวเลย
ที่เอาไว้ครับปัสสาวะ
ไม่มี ไม่ได้ล่ามา
บอมหลุดว่ะ
Jump Space Throw กด T Inventory Escape Quick H เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างวะ E ใช้อะไรวะ E Grab เนี่ย R แล้วกัน Q เฮ้ยเอ้า Q ไม่ได้ใช้เหรอ
อืม
เรียบร้อย มานาเป็น R Quick Buff B E Grab Auto Select Shift Smart Cursor Left Control Reset to Default
ดู default
ไกด์ แล้วที่บอกว่าเซตของรัวต้องกดอะไรนะ
เซ็ตของรัวคืออะไร
คือเรียงของให้อัตโนมัติ
ไม่รู้ เคมารู้คนเดียว
มันบอกกดตัว C เป็นติดเลย
ไม่ติดเหมือนกันเนี่ย
ไปดีไหม
อืม
อันดับแรกเราควรจะปิดไอ้เครื่องนี้ก่อน
แล้วเค แล้วพอเคกลับมาเคก็จะงงว่าอะไรคือดุกดุย
ไปเถอะ
แต่ไม่รอนี่เหรอ
ได้เวลาออกรอบอม ก็ไปรอไงไปรอ
มาละ
เน็ตบิน ช่างเลย
รู้แล้วครับไม่ต้องพูดก็รู้ครับ
ตามเคย แป๊บหนึ่งเข้าไม่ได้
Stimpunker มีขายอะไรมั่ง teleport ใช่ปะ
โอ้โคโลไฟอะละ140ลูก
teleport
ต้องเปิดด้วย140ลูกก่อนละ
ฆ่ากันแล้วเหรอ
ยัง เตรียมของก่อน มาแล้วปืนโคโลไฟ
อยากเอาตัวเก่าไปเล่นจัง
ไม่ให้
ไม่โหดสักหน่อยแน่
วิ่งมา
ไม่โหดแค่ฆ่ามันตายไปในไม่กี่วิ
ปิงมา
แค่ฆ่าไอ้ฉลามยักษ์
เออปิงไปเอาเตียงก่อน
ภายใน30
ฮะ
ลืมเตียง
วิ เตียงที่นู่นมี
ไม่ทุบไปแล้วไงลืมเหรอ
ทุบแล้ว ตัว
ไม่มีปีก
เดี๋ยวเอาให้
Steampunker มีขายวะ Steampunker อยู่ไหน
เออใช่ Steampunker มีขาย อยู่ไหนวะนี่
ปีกอเนกประสงค์ จะเบิกตังค์ละ20โกวะ
นี่
กลับมาแล้วเย่
40 โก จะไปฆ่าเพล่า
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันนี่ทำนี่ถึงไหนละ
จะไปฆ่าเพนทล่า
เฮ้ยแล้ว
กี่โกนะ
มึงมีของที่ตบจากบอสเฟสได้ไหม
40 เจ็ตแพ็กอะ
ไม่ได้ฆ่า
อ้าวไม่ได้ทำบอสเฟสเหรอ
ไม่ค่า
งั้นขอฆ่าก่อนตัวหนึ่งก่อนไปได้ไหม
ครับ ตาแล้ว
จะไปแล้วอ่ะ
ไปดิ
ไปแล้ว
จะไปแล้ว
ก็รีบ
เจมา
เจไม่อยู่
เอาโล่
ที่สีเขียวนะครับ
ยังไม่ได้วอลเลย์เอ็มเอ็มเลยช่างแม่ง
ที่สีเขียวนะครับ
นี่อยู่ไหนกันนะ
ที่สีเขียวนะครับครับ
อยู่แค่นี้เองขอลงไปฆ่าก่อนแล้วมึงกัน ทันบัวไม่น่าทัน
ไปยัง
ไปเลยก็ได้
ไปก่อนเลย
ปิง
เก็บ
เอาเตียง
เก็บของอยู่
เดี๋ยวกูเตรียมของก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ฆ่าเรือล่าแล้ว
ใครเลือดจังไม่เต็มบ้าง
ข้าไปชั้นล่างแล้วกูจะมุ่งหน้าไปดันเจียน
405แล้ว เออ Paladin Hammer ตายและโรบินสวรรค์อีกอันหนึ่ง
แล้วมันมีสองอันนะ
รู้ไหมลืมอะไรกัน
โกเลม
ฮะ
ลืมฆ่าโจรสลัด
ทำไมต้องฆ่า
Cutlass ก็ดีนะ
ค่าเอาที่หาตังค์ก่อนหรือเปล่า
เออก็ดีนะตบที่มันตบที่มัน
ใช่
เดี๋
ตบติดตังค่าจนสลันก่อนไหมล่ะ
ยวค่อยว่ากันเรื่องที่หาตังค์อะเอานี่ก่อน
อยู่ในตัวแล้วนะไกด์โยนให้เรา
เอาเลยเหรอโจตาลันเลยเหรอ
ไปฆ่า
ตลอด
3
เอาก็เอา
แล้วก็ได้
2 1 วี
เทศกาลหาตังค์
มาหาตังค์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยว <laughs> ก็นะ มันจะมีเผื่อก่อน drop ไอ้โกคอยอันใหญ่อะที่มันไม่ใช่โกคอย
เจอเตียงละ ลัคกี้คอย
โกคอยอันใหญ่ ที่มันเออนั่นแหละ
โกคอยที่ไม่ใช่โกคอย
โกคอยอันใหญ่ที่มันไม่ใช่โกคอย
โกคอยที่ไม่ใช่โกคอย
คืออะไรอ่ะ มันเข้าใจยาก นี่ไงมี power glove แล้วมันต้องเอาไป craft กับคันดิคอ
แล้วพวกเรายังไม่สร้างบ้านอยู่กันเลย
ไม่อยู่ไม่ตั้ง
ไม่ต้องสร้าง
สร้างแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
เออปิ๊งมึงมี Philosopher's Stone ไหมที่ drop จากมิกมิก
มิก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 ไม่มี
มิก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 
ไม่ถ้ามีกูจะเอามา craft ก่อนนี่ของกูพอดีเลยมันจะได้นั่นได้
มิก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 
เธ
เดี๋ยวคอโลไฟหาย
อ
ตื้อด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 ึงดึง
คอร์ไฟอยู่ใน chest นี้ไม่ใช่เหรอ
ดึงดึงดึง ดื้อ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 ดึง
ไม่ 18อันที่กูเก็บไว้หาย
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ใน chest นี้ไม่ใช่เหรอควรจะอยู่ใน chest นี้ควรจะนะ
ดึงดึงดึง ดึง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 มาแล้ว
มาแล้ว
ไอ
ดึงดึงดึง
มาด้านไหนมาด้านไหนมาด้านไหน
เบบี้ เวสตะวันตกก็ควรจะไปทางขวาป่ะหรือซ้ายวะ
มันก็มาจ้าแหละ
ไกด์มึงเอาไปใช่ไหมคอโลไฟ 18อัน
ฮะอะไรอะไรคอโลไฟ18 อัน
มาทางซ้ายมาทางซ้าย
หายไปไหน
ไม่รู้
มันมาแล้วเฮ้ยเฮียได้อาจจะตายแล้ว เค
ไม่รู้ น่ะเทศกาล NPC ตาย
เอาความจริงแล้วมันก็มาซ้ายขวาละ
<laughs>
ทางซ้ายทางขวาบอกเลยตบอะไรก็ได้มันไม่ต่างกัน
อยู่ตรงกลางนี่แหละ
กูดูอะไรวะเฮ้ยเตียง
มาแล้วเตียงทอง
แวบได้แล้วหนึ่งคน
นี่ไงมาแล้ว
ใครเด็ดเอ้ยกัปตันมาแล้ว กูตกคนแรง อยากได้
กัปตันลาก่อน
ได้อะไรไหม
ได้ตังค์ไง
พอโลไฟหายจริงๆเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องหายหรอกกูเอาไปมันหา
ได้อะไรวะ ปิงกูได้ bookcase แล้ว
อ่า
ฮะได้เลยเหรอ
ชั้นหนังสืออะ เออสีทองด้วย Golden Bookcase
เยโด
อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวว่าขุดใหม่ได้บอก
กูจะทำที่ขุดอันสุดยอด เอ้ย
นี่คุณสุดยอดมัน drop จากนั่นไหมครับ
ไม่ ที่ขุดที่เร็วที่สุด
อ๋อชดูไมดิกิ้งคอ
เดี๋ยวค่อยขูดใหม่ก็ได้โอ้
แต่ว่าเอามันขุดได้ไม่ได้ทุกอย่างไง พิกซอเนี่ย
ก็ไม่ต้องการขุดไอ ของคนเลย แค่ขุดเร็วก็พอ
มันแหลกมาก
รู้สึกมันมาน้อยมากอะเฮ้ยเจอแล้วกัปตัน
ทำไมมันวิ่งเร็วตลอดเวลาเนี่ย
กัปตันแสนกาก
อยากได้ cutlass วะ มันเร็วดิ
เออพอเล่นไม่ได้สายแซลมอนรู้สึกตัวเองโหดขึ้นมาทันที
สายปืนโหดนะให้แล้วก็ได้สายปืนมึงก็ได้อย่างเงี้ยแหละ
โอ้รู้สึกสายปืนโหดมาก
Did have a cutlass ใครมี
บอกเลย
cutlass เลย cutlass อยู่ไหน
เหมือนสู้สามเลนมาแล้วมาแล้ว
cutlass อะ
เดี๋ยวก็ drop เป็นคันร้านไม่ได้ drop ยาก มั้ง
ไถไปดิ monster แม่งว้าข้ามหัวกูได้ตายแล้ว โอ้ god station กูไม่ใช่ที่มาเอามายิงปืน อย่ามายุ่งกับเค station เดี๋ยว ได้ golden door ด้วย ประตูทอง
เค station นี่ทำมาจากดินเผาอะ
โอ้โหถุย
ฮะ
อันนั้นคนละเค
อ๋อ
โทษทีโทษที
คุณนี่โอ้โหเลย เดี๋ยวว่าไม่มีโจรสลัดแล้วเหรอน้อยจัง
น้อยมาก
รู้สึกมันน้อยๆ
มัน
มันอยู่ใต้ดิน
เออใต้บ้านเรามีโพรงเยอะนะเว้ย
จัดการเลยครับไปดูใต้บ้านเราแล้วกัน
โอ้โพรงนี้เยอะโพรงนี้เยอะ
ไม่ดอกคัสนะคือ ไฮเลตเด็กค่ะ
อยากเจอกัปตันโว้ย
ใครเห็นมันลุมซีนบ้างอะ
ไม่เป็นไรถ้ามันไม่พอก็ไปขุดใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราจะได้พ่น jungle แต่ว่าขอล่าเต่าก่อนได้ไหม <laughs> มีเต่าเลย
ไม่อยากพ่นอ่ะ
ไม่เราตกลงกันถ้าเราทำอะไร jungle เสร็จเราค่อยพ่นไม่ใช่หรอ
เออ
ทุกทีก็เป็นอย่างนั้น
ต้องรอจัดเพนทาร่าอะไรโกเลมไม่เสร็จก่อนแล้วนี่เราจะพ่น
เออ
คือข้อหนึ่งคือ jungle มันไร้ค่าครับ
ขอชุดเต่าไว้ได้ก่อนแล้วกูค่อยพ่น
เข้าใจปะ
ทำไมตัวสลับน้อยจังวะ
น้อยมากมันมากับเป็นฟอยจำได้ว่าก่อนมันมา
มันน้อยหรือมันตายเร็ววะ
หรือเราโหดวะ
ไม่คือเอาอาวุธแล้วมันเป็นอาวุธที่แบบยิงแบบยิงหมู่ไง ดูแต่ละอย่างไหม
รอบนี้รู้สึกโหดมากอะ เฮ้ยคนเราย่อมมีการพัฒนา
วันนี้รู้สึกโหด นะเราซีซั่นใหม่พัฒนาลง
เอ้ยซีซั่นใหม่ผมเห็นแล้วนะฮะสายเวทมีอาวุธสีม่วงเป็นไฟม่วง
น่าลง
เคไฟ
ไฟม่วง homing
แล้วอาวุธของเอเลี่ยนเป็นของ สายไหน
กูจะเอาดาบแมวก่อน <laughs> ไอ้ปืนหรือไอ้ปืนแมวดาบแมววะ
เอเลี่ยนมี ด
เอเลี่ยนจะปืนเนาะ
นั่นแหละ
าบปืนมีปืนเลเซอร์
กูได้ golden sofa ด้วยกูจะเอาดาบแมวได้ระยะใกล้เลยตอนนั้นนะ
จะมีเสียงแมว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 
<laughs> ดาบแมว
มันโพรงเยอะเกิน
เฮ้ยมันน้อยจังวะเฮ้ย
มันไม่สะใจอ่ะ
มันอยู่ในโพรง
มันอยู่ข้างบนเปล่า
มันไม่สะใจอ่ะ
มันแอบในหลุมป่ะ
ทำได้เหตุทำไมเห็นมันต้องคน
มันอยู่ในหลุมอะ
ไม่ค่อยสะใจอ่ะ
น้อยเกินไป
แดงเห็ดตรงนั้นปั๊มเห็ดก่อน ให้ไอ NPC เห็ดเกิดก่อน
นี่ไงแอบโอ้โหเต็มเลย
แม่งแอบอยู่ในหลุมทั้งนั้นเลย
บ้านเรามีหลุมเยอะไปวะ
ซอกอยู่ในหลืบอยู่ในหลืบเราต้องอุดหลุมไม่งั้นเราก็ขุดไม่ให้หมดเลย ว่าไงไหมถ้ามันแอบไปหลุมเงี้ยเราก็ควรจะขุดหลุมให้หมดไม่งั้นก็ระเบิดไม่ให้หมดอ่ะเดี๋ยวอุดก็ได้
ระเบิดระเบิด ระเบิดเยอะนะพี่
ระเบิดมันเยอะกันก็เราก็บึ้มแถวบ้านให้หมดนะบ้านแล้วคำว่าสัจธรรมบ้านบึ้มมาที
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวถ้ำหนึ่งมันต้องมี
ได้
นี่อ่ะ
เนี่ยตรงนี้เลย ก็ไม่เยอะมากแต่ก็โอเคอ่ะ ดูเลเซอร์มึงเสียงเลเซอร์ได้ใจมากครับ <laughs> เสียงแม่งแบบไง
เปิดตาวก่อน
อันนี้มันกว่า
ประตูทองสองอันแล้วนะมึง ช็อตลาไม่ drop นี่ขึ้นบอกเลยจบใครมึงไม่ drop นี่แบบตายเหอะ steampunk มาต้องซื้อที่พ่นก่อน
เคยนะครับ
Flamentator ปกติตบหนึ่งครั้งต้องมี cutlass drop อย่างน้อยสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งอย่างน้อยนะ
นะฮะ แต่รถนี้มันไม่ออกมานะฮะ
แม่งไม่มีเลยอะไรเนี่ย นี่ตัวสลัดตายหัวหน้าไพเรตเนี่ย
ไม่ drop อะไรเลยอ่ะ
ไม่ drop เลยรอบนี้
มันจะหมดยังครับ
fail น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ
มันน้อยมากอ่ะ
มันไปหลบตรงไหนเนี่ยฮะมันหลบไปลงซอกหลืบนี้ใช่ไหมนี่ไง
มาแบบกับฟอย
มันมาลงในนี้หรอ
ลงต้อมเหลือมหน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมน้อยจัง เอาเถอะ
เพิ่มมันน้อยจริงกันเนี่ย
ปกติมันไม่น้อยอย่างเงี้ย
น้อยเวอร์
ปกติมันจะมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ ทำไมรอบนี้มัน
ปกติมันจะมาแบบเป็นฝูงเลยอะรอบบ้านอะมารอบ
เป็นตัวอยู่อ่ะ ไม่เรื่องแค่นี้
ทำไมเสียงเพลงยังอยู่
ปล่อยเลยเป็นเสียงเพลงนี้
เดี๋ยวขอนี่ก่อนเดี๋ยวไอ้ตีบวกดีกว่า
เองได้ใจอะได้ใจดี
เอ้ย
เอาหมดเลย56 โก 64โกมันน่าตีบวกได้คัดแรกกูขอละดีๆแหละที่มันเป็นลาดก็ได้
ต้องโดน
ฟอร์แบบคัดแรกเอาดีๆนะเว้ยปุ๊บ6โกช็อตดี